สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ หรือเครื่องตัดฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์กันนะครับ เหมาะเอาไว้ตัดฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านประดับยนต์ติดฟิล์มกันรอยทุกร้านต้องมีไว้ใช้เลยครับ เป็นเครื่องมือหลักในการประกอบอาชีพสำหรับร้านตัดฟิล์มใสกันรอยติดรถยนต์ ตัดได้ทุกรุ่นไม่ว่าบางขนาดไหนก็สามารถตัดได้ หน้ากว้างเครื่อง 166 เซนติเมตรเหมาะสำหรับตัดฟิล์มกันรอยหน้ากว้าง 150 เซนติเมตร ความยาวตัดได้ไม่จำกัดจำนวนครับผม เครื่องตัดรุ่นนี้เป็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับมืออาชีพ ที่ร้านประดับยนต์ทุกร้าน ควรมีเอาไว้ติดร้านเลยครับ ใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัส LED สามารถตัดสติ๊กเกอร์ทั่วไป หรือตัดแต่งรถตัดเฟกสามารถสร้างสรรค์งานต่างๆ ให้สวยงาม ตามจินตนาการไม่ว่าจะเป็นการตัดสติ๊กเกอร์ป้ายบอกทาง หรือแม้กระทั่งนำไปแต่งรถซิ่ง ยังสามารถประยุกต์ลงบนวัสดุอื่นๆ อีกมากมาย เช่นติดลงบนแผ่นกระจกฟิวเจอร์บอร์ด หรือตัดตัวอักษรตัวเลขติดลงบนเสื้อกีฬา เครื่องตัดสติ๊กเกอร์รุ่น Standard รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสำหรับมืออาชีพ ราคาไม่แพงครับ แต่คุณภาพระดับ high-end มอเตอร์เป็นมอเตอร์ servo แรง เงียบ สเปคสูงกว่าเครื่องตัดทั่วไปในท้องตลาด แนะนำเลยครับ